หลิว
เร็ว มา สยามทาวเวอร์ ว้าว ขึ้นไปข้างบนนู้นเลย วู้ วู้
แม่เห็นแม่ก็แย่แล้วลูก
กรีดออกมา กรีดมันออกมา
นี่มันออกมา
นี่เดี๋ยวเราขึ้นอันนี้ สยามทาวเวอร์ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเข้าไปเราก็จะเข้าไปนั่งในข้างใน แล้วเขาก็จะดึงขึ้นไปข้างบน ดูซิว่าจะสูงแค่ไหน นี่ โอ้โห สูงมาก มาดูกัน ไปทางไหน ทางนู้น อ๋อ โอเค
อ้อมไปเลย อ้อมไปดูพี่ฟ้าหน่อย
อ๋อ เดินไปเลยครับ เราจะมีที่นั่งอย่างนี้แล้วก็มองออกไปอย่างนี้ ด้านนอก คือ ด้านใน ของสยามทาวเวอร์
ทักทายค่ะ ฟังอันนี้ก็ขึ้นไป มุมวิวด้านบนใช่ไหม
ใช่
มุมสูง เหมือนเรานั่งกระเช้าที่ดรีมเวิลด์นะแต่มันกระเช้าก็จะวนๆแต่อันนี้ก็จะขึ้นไป
ดูข้างบน
ของ
เครื่องออกแล้ว นี่นะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ปื๊ด
ดูพี่ฟ้ามายังไม่ใช่มานั่งรอเราอยู่นั่นเหรอ แหมเรา
ค่อยๆขึ้น
รอตั้งนาน ยังไม่มาเลยก็นึกว่าคนน้อยๆคนเยอะ
มาแล้ว
เราสองคน กวาง กวางกินหญ้าโอ้
ขึ้นไปเรื่อย
ก็จะเห็นที่รอบๆนี่ไงหลิวช้างเมื่อกี้ที่หลิวไปนั่งดูใช่ไหม เขาห้ามกระโดดนะคะลูก
ๆนี่ครับสไลเดอร์
สไลเดอร์ตรงนู้นนี่แม่ไปเล่นแล้วก็อันนี้ ล่องแก่งที่เราเล่นกัน ปลาเสือดูสิใช่ล่องแก่งล่องแก่งไหนล่องแก่ง เออไหนคะ หมาหมุน ใช่เดี๋ยวออกมาเล่นค่ะแต่ต้องไปเลยนะเพราะมันจะปิดแล้วเดี๋ยวแม่แม่ไม่รู้ว่าเขาปิดหรือยัง นึกออกไหมลูก โอ้ยอันนี้อะไร
มันเยอะขนาดนี้เลย
ว้าว สูงเลย น้ำฝั่งนู้น
เฮ้ยคนน้อยแล้วล่ะ
ไปออกมาก่อนตอนนี้
เออ
ไปแล้วนะคะ